สวัสดีครับ ผมโค้ชมอสนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มลดคู่เงิน และการเรียงอันดับคู่เงินนะครับของระบบ iOS นะครับ พอเราเข้าแอปมาจะเจอกับหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ อยู่มุมบนขวานะครับ กดเครื่องหมายบวก
ครับพอเข้ามาหน้านี้นะครับ มาดูที่อันแรกเลย อันแรก Major จะคือคู่เงินหลักนะครับมาดูอันถัดไปคือ Minor นะ Minor นะครับ Minor จะเป็นคู่เงินรองนะครับ ส่วนอันถัดไป USD Metal นะครับ จะเป็นโลหะที่มีมูลค่านะครับ อย่างเช่นทองคำจะอยู่ในนี้นะครับ ส่วนอันถัดไปเลยคือ Index นะครับ Index จะเป็นดัชนีรวมหุ้นนะครับ ส่วนอันถัดไปเลย Coin นะครับ Coin ก็คือคริปโตนั่นเองนะครับ ส่วนอันถัดไปเลย Oil ชื่อก็บอกตรงตัวแล้วนะครับ ก็คือน้ำมันนะครับ ก็อันถัดไป Stock Stock คือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะครับ
ให้เรากดไปที่ Minor นะครับ กดไปที่ Minor เราก็เลือกดูคู่เงินที่เราอยากเพิ่มนะครับ ว่าอยากเพิ่มคู่ไหน สมมติว่าผมอยากเพิ่มคู่ AUD CHF นะครับ เราก็กดไปบวกปุ๊บ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ คู่ AUD CHF ที่เพิ่มมาใหม่จะอยู่อันล่างสุดนะครับ อยู่ล่างสุดเลยนะครับ ที่เราจะเห็นอยู่ แต่ถ้าเราอยาก เทรดคู่เนี้ย แต่ ผมขี้เกียจเลื่อนลงมาเนี่ยสำหรับพี่ๆที่ขี้เกียจเลื่อนลงมา ถ้าว่าคู่ที่เราเพิ่มใหม่เนี่ยมันอยู่ล่างสุด แต่เราอยากให้มันอยู่บนสุดสำหรับถ้าเราอยากกดเทรด บ่อยนะครับ ให้เรากด บนซ้ายมือจะเป็นรูปดินสอนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ แล้วถ้าเราอยากเลื่อนคู่ AUD CHF ที่ผมเพิ่งเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะอยู่ล่างสุด ให้เรากดค้างตรง ขีด 3 ขีดนะครับ ตรงคู่เงินที่เราจะขยับเลยนะครับ กดค้างปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนเลยไปบนสุดนะครับ พอเลื่อนไปบนสุดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดรูปดินสออีกทีหนึ่งนะครับ อยู่มุมบนซ้ายนะครับ ก็จะเสร็จแล้วคู่ AUD CHF ก็จะขึ้นมาบนสุดแล้วนะครับ ส่วนถ้าเราอยากลบคู่เงินอันไหนนะครับ ให้เรากดไปที่ ดินสออยู่มุมบนซ้ายเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเราก็กดเลือก กดติ๊กถูกอันซ้ายนะครับสมมติว่าเป็นคู่นี้สมมติว่าเราอยากลบหลายหลายอันก็กดติ๊กไปหลายอันเลยนะครับ สมมติว่าผมอยากลบคู่นี้ กดติ๊กถูกเสร็จปุ๊บ มุมบนขวานะครับ จะมีรูปถังขยะขึ้นมา ก็ให้กดลบไปเลยนะครับ กดลบไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเราทำอะไรเสร็จสิ้นก็กดรูปดินสอเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ คู่เงินนั้นก็จะหายไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้สำหรับคลิปสอนการเพิ่มคู่เงิน เรียงคู่เงิน ลบคู่เงินนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ